อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
โอเคสวัสดีครับ วันนี้เป็นรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นของตัวแบรนด์ Squale นะครับผม อ่าก็จะเป็นแบรนด์จากทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันก็ตัวนี้นะครับ กล่องของทาง Squale จะเป็นแบบนี้ครับ กล่องกระดาษเป็นกล่องนอก ก็จะเป็นสีออกอ่าน้ำเงินเข้มนะครับ เปิดออกมาเราก็จะเจอเป็น ซองหนังนะครับ แบบนี้ นี่ครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเหมือนกันในเกือบเกือบทุกรุ่นนะครับ ผมก็คือจะเป็นซองหนัง แล้วก็มีตัวนาฬิกา มีตัว warranty แล้วก็มีตัวเรื่องของใบรับประกันต่างๆนะครับ อยู่ข้างใน นี่ครับผม อันนี้จะเป็นใบรับประกัน แล้วก็สมุดคู่มือแล้วก็ตัวนาฬิกาอยู่ฝั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น iconic ของตัวแบรนด์เขาเลยนะครับ ก็คือเป็นตัวเคสโมเดลที่ทางแบรนด์เนี่ยทำออกมา เคยทำให้กับแบรนด์ใหญ่ๆหลายๆแบรนด์นะครับผม นี่ก็คือตัวนี้ครับ Squale ห้าสิบ Atmos นะครับผม Black นะครับผมก็เป็นตัว iconic ของตัวแบรนด์เขาเลย ด้วยเคสหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเช็ดให้ดูก่อน ก็คือตัว Squale เนี่ยตัวแบรนด์เขาเนี่ยครับเป็นแบรนด์จากทางอิตาลีที่ รับผลิตตัวเคสในการดำน้ำมาตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงยกยุคสัก เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับผม หกสิบ เจ็ดสิบ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวเคสแบบนี้ที่เราเห็นเนี่ยในนาฬิกาโบราณเนี่ย ที่โด่งดังกันมากๆเลยก็คือเป็นเคสของทาง Blancpain นะครับผมตัว ห้าสิบ Phantom ก็จะมีตัวเดียวเลยที่เม็ดมะยมอยู่ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่ง สี่ หรือ ห้า นาฬิกา แล้วก็เคสหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นเคสที่ทาง Squale เป็นคนผลิตให้นะครับผม ก็ตัว Squale พอออกมาทำแบรนด์ของตัวเองในช่วงยุค นี้แล้วก็เลยเอาเคสตัวที่เคยทำให้กับ Blancpain เนี่ยมาใส่แล้วก็มาใช้ในแบรนด์ของตัวเองนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นเครื่อง automatic นะครับผมใช้การเคลื่อนไหวเดี๋ยวลองวาดให้ดูนะครับ automatic ของทาง Squale เนี่ยมันจะเป็นเครื่อง อี ที เอ สองแปดสองสี่ นะครับผมเกรดของทาง Squale ที่เลือกใช้เนี่ยมันจะเป็นเกรดเครื่องที่สูงกว่า standard หนึ่งเกรดนะครับผมก็จะเป็นเครื่องความถี่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย รอบ แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันก็คือขึ้นลานมือได้แล้วก็แฮกเข็มวินาทีได้นะครับ เวลาที่เราตั้งเวลา แล้วก็มีฟังก์ชันเรื่องของวันที่นะครับ มาดูตัวเคสกันก่อนครับ เคสตัวนี้จะมีความกว้างอยู่ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ก็จะเป็นเคสในการดำน้ำที่ใส่ค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวผมลองทาบให้ดู กับข้อมือไซส์เล็กๆเนี่ยใส่ได้แน่นอนนะครับผม แล้วก็มีการกันน้ำก็คือ ห้าสิบ Atmos ก็คือกันน้ำได้ทั้งหมด ห้าร้อย เมตรนะครับ ก็เป็นนาฬิกากันน้ำลึกที่สามารถที่จะใส่ได้ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็สบายนะครับผม ตัวเรือน สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ เป็นเคสทรง iconic ของทางแบรนด์ที่เคยผลิตให้ Blancpain นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวสลัก Squale ด้านข้างตัวเรือนแบบนี้นี่นะครับ ตอนนี้ของ Squale เองเนี่ยเป็น Swiss made มาทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวเครื่องสวิสด้วยนะครับ ก็จะมีตัวโลโก้แบรนด์เขาจะมีอยู่สองตำแหน่งนะครับด้านล่าง สิบสองนาฬิกาแล้วก็ตรงข้างบนหกนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นโลโก้ที่เขาใช้ตั้งแต่สมัยที่ผลิตให้กับตัวล่างนี้อันนี้นะครับที่เป็นรูปฉลามเนี่ยเนี่ยนะครับผม จะเป็นโลโก้ที่เขาใช้มาตั้งแต่ช่วงปีปี หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ไม่ว่าจะผลิตให้กับ TAG Heuer Doxa หรือไม่ก็ Blancpain นะครับผมเขาก็จะใช้โลโก้ตัวนี้ระบุว่าเคสนี้ก็คือเป็นเคสของทางบองของทาง Squale ที่เป็นคนผลิตให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเม็ดมะยมนะครับจะซ่อนอยู่ตรงสี่กับห้านาฬิกานะครับผมก็เป็นเหมือนกับนาฬิกา diver ทั่วไปนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะคลายเกลียวได้เม็ดมะยมเป็นแบบขันเกลียวมีโลโก้ของตัวแบรนด์อยู่นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะขึ้นลานมือได้ใน step แรก นี่นะครับผม แล้วก็ดึงออกมานอกสุดเข็มวินาทีจะหยุดเดินนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ และตั้งเวลาอ่านี่ก็คือฟังก์ชันของการแฮกเข็มวินาทีได้นะครับ นี่ครับผมลองหมุนให้ดู แล้วก็ตัวเข็มนาทีเนี่ยเขาจะใช้เป็นเข็มสีส้มก็คือเป็นเข็มตั้งแต่สมัยโบราณเลยที่ทางแบรนด์เขาใช้นะครับผมก็จะเป็นเข็มที่ใช้เวลาดำน้ำมันสามารถที่จะเป็นสีส้มเนี่ยมันสามารถที่มองเห็นใต้น้ำได้ดีที่สุดนะครับผม แล้วก็ดึงออกมาครึ่งจังหวะวันที่นะครับผมก็เข็มวินาทีจะไม่หยุดเดินนะครับ สามารถที่จะหมุนขึ้นเพื่อที่เปลี่ยนวันที่ได้เลยแบบนี้ กดเก็บก็หาตัวเรือนครับผม ก็เป็นแบรนด์ที่ต่างประเทศค่อนข้างนิยมสะสมกันนะครับทั้งตัววินเทจของทาง Squale เองหรือแม้แต่ตัวรุ่นใหม่ๆพวกนี้นะครับผมก็จะมีลูกค้าจากทางต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับตัวแบรนด์ Squale กระจกจะได้เป็นกระจก sapphire กันรอยแล้วก็มี multi-coat ก็คือเคลือบตัดแสงสะท้อนเอาไว้นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดู bezel นะครับเป็นวัสดุเบเคิลไลท์นะครับคล้ายๆกับฟิล์มนะครับของทาง Squale เองนะครับผมก็ตัว bezel เนี่ยมันจะหมุนได้หนึ่งร้อยยี่สิบคลิก นะครับแล้วก็ตัวพื้นก็คือเป็นสีดำแล้วก็ marker ที่เห็นเป็นหลักนาทีเนี่ยจะเป็นสีออกแนวเงินๆนะครับผม ก็ตัวพวกนี้เนี่ย bezel ต่างๆนานาเลยครับมีอะไรสามารถที่จะสั่งได้ตลอดนะครับผมเนื่องจากเป็นรุ่นทั่วไปของทางแบรนด์ด้วยนะครับผมเป็นรุ่นที่เขาขายอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ สายติดมาตัวนี้ที่ร้านเลือกมาเป็นสายหนังสีมอคค่านะครับผมว่าเป็นสีน้ำตาลเข้ม ผลิตในอิตาลีนะครับผมนี่ครับ Made in Italy นะครับฝาหลังเป็นแบบฝาหลังขันทึบนะครับผมมีเลขที่ตัวเรือนต่างๆนานานะครับผมแล้วก็มีตัวบานพับ ตรงนี้เป็นตาของ Squale เช่นเดิม นี่ครับ แล้วก็มี tag ต่างๆให้นะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แนะนำสำหรับลูกค้าที่จะสะสมในการดำน้ำที่ อ่าเรียกว่าอะไรครับอ่าไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับกันน้ำได้ลึกแต่ว่าใส่ได้สบายไม่ต้องมีความหนาที่หนามากให้ดูความหนานะครับในการเหมือนในการทั่วไปเลยครับแต่กันน้ำได้ห้าร้อยเมตรนะครับ นี่ครับ ตัวเรือนเนี่ยใส่ค่อนข้างที่จะสบายมากแล้วก็ขาสายโค้งรับกับข้อมือนะครับเวลาใส่แล้วจะดูไม่กาง เป็นไซส์สี่สิบเอ็ดที่ใส่แล้วสบายนะครับนี่ ก็สำหรับใครที่ต้องการสะสมนาฬิกา diver นาฬิกาดำน้ำนะครับผมก็แนะนำตัวนี้ของทาง Squale นะครับผมเป็นแบรนด์จากทางอิตาลีตอนนี้เป็น Swiss made ทั้งหมดแล้วนะครับโรงงานต่างๆอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์หมดเลยแล้วก็ออกงาน Baselworld ต่างๆนานาเพียงแต่ว่าในไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีจำหน่ายตามห้างนะครับผมแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยมีคนที่สะสมในการดำน้ำเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับก็ฝากตัวแบรนด์ Squale อันนี้ไว้ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็แนะนำนะครับ ห้าสิบ Atmos Black นะครับราคาที่ร้านขายอยู่ประมาณสัก สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดจาก สามหมื่นสองพัน บาทนะครับผมก็มีประกันให้สองปีก็จะส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมก็แวะเข้ามาชมกันได้นะครับ